เป็นวันแรกครับของการทำงานในตำแหน่งภารโรงของนายสุเมธปะเยอายุ 31 ปีครับใช้เวลาตลอดทั้งวันนะครับในการทำความสะอาดเตรียมความพร้อมอาคารเรียนแล้วก็ดูแลต้นไม้ในโรงเรียนครับหลังจากได้เป็นภารโรงของโรงเรียนบ้านแม่แตอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับนายสุเมธเล่าว่าก่อนหน้านี้ทำงานดูแลโรงสีข้าวชุมชนครับได้เงินเดือนถึงเดือนละ 13,000 บาทแต่ทำงานที่โรงสีเนี่ยต้องแยกกันอยู่กับภรรยาและลูกสาวครับเมื่อรู้ข่าวว่าโรงเรียนต้องการภารโรงก็เลยมาสมัครแม้จะได้ค่าตอบแทนที่น้อยกว่าเดิมแต่แลกกับการได้อยู่กับครอบครัวแล้วก็มีที่พักให้ครับ
ถ้าอู้ถึงว่าเพียงพอก็มาเพียงพอครับ แต่ พอดีว่าผมมีรายได้ตึงผัวตึงเมียก็เลยอยู่ได้ครับ แต่ถ้ามีรายได้ถึงสองคนจะอยู่ไม่ได้ครับ เดือนละ 9,000 บาทครับ งานสตั๊กงานที่ผมเคยทำมาก่อนหน้านี้ก็ หมื่นอัพขึ้นตรงนั้นครับ แต่มาอยู่นี่ก็ 9,000 แลกกับ ได้อยู่กับลูกกับเมียครับ จะได้ดูแลลูกตัวเองครับ
ส่วนโรงเรียนบ้านโป่งเกลือในตำบลดอยลานอำเภอเมืองเชียงรายที่เคยเกิดเหตุครูเวรถูกทำร้ายร่างกายนะคะจากการสังเกตวันนี้โรงเรียนปิดค่ะยังไม่เห็นภารโรงเข้ามาทำงานและอาคารเรียนก็ปิดล็อกแน่นหนาชาวบ้านบอกว่าช่วงปิดเทอมมีครูหมุนเวียนกันมาดูแลแต่ว่าไม่ได้อยู่ประจำส่วนการจ้างภารโรงชาวบ้านไม่ทราบข้อมูลว่าช่วงเปิดเทอมจะมีภารโรงเข้ามาทำงานหรือไม่ เลขาธิการสมาพันธ์ครูภาคเหนือบอกว่าโรงเรียนหลายแห่งยังไม่มีภารโรงค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเวลาประกาศรับสมัครนั้นกระชั้นชิดและกำหนดว่าภารโรงต้องมีคุณสมบัติจบม.ต้นที่สำคัญค่าจ้างเพียงเดือนละ 9,000 บาทซึ่งในมุมของหลายๆคนอาจจะมองว่าไม่เพียงพอต่อค่าครองชีพค่ะ
นะ 9,000 บาทนี่ก็ จะไม่พออยู่แล้วเนาะ ค่าแรงขั้นต่ำก็350 400 400 กว่าละไม่พอเนาะไม่พอสำหรับการค่าจ้างตรงนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหา เรื่องของ คุณวุฒิรวมมาทั้งเรื่องของค่าจ้างด้วย นะเป็นปัญหาทำให้ หลายๆโรงเรียนเนาะทั่วประเทศอ่ะผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาตรงนี้อยู่
เดิมภารโรงเป็นตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราวนะครับแล้วก็ถูกยกเลิกตำแหน่งนี้ตั้งแต่ปี 2562 ครับซึ่งโรงเรียนหลายแห่งให้ครูเข้ามาทำหน้าที่แทนในบางส่วนครับกระทั่งมีเหตุการณ์ครูเวรถูกทำร้ายร่างกายที่จังหวัดเชียงรายเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมามีเสียงเรียกร้องให้คืนตำแหน่งภารโรงให้กับโรงเรียนนะครับเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระครูซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ได้จัดสรรงบกลางปี 2567 ในการจ้างภารโรง 13,751 อัตราครับ อัตราละ 9,000 บาท ก็คือเงินเดือนนั่นแหละครับ เป็นเงินกว่า 618 ล้านบาท เริ่มจ้างตั้งแต่วันนี้ครับ 1 พฤษภาคมไปจนถึง 30 กันยายน ส่วนงบในปี 68 ครม.อนุมัติในหลักการนะครับ ให้จ้างเพิ่มอีก 25,370 อัตราครับ เป็นเงินกว่า 2,739 ล้านบาท จ้างได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมปีนี้ไปจนถึง 30 กันยายนปีหน้าครับ